ในช่วงนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด เจ็ดวันเจ็ดคืน ก็คือตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสาม ทางวัดได้จัดมีการสวดมนต์วันละเจ็ดชั่วโมง ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาทุกวัน เหตุผลที่เลือกวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด แล้วก็สวดวันละเจ็ดชั่วโมง และจำนวนเจ็ดวันนั้น เนื่องจากว่าพระศรีวลีนั้น ท่านอยู่ในท้องของมารดา เจ็ดวัน เจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดวัน รวมถึงพระอุปคุตท่านก็มีเกี่ยวข้องกับเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นการที่วัดวชิรธรรมาวาสได้เปิดโอกาสจัดให้สวดมนต์อย่างนี้ สืบเนื่องจากทางวัดกำลังจัดลานธรรมนำโชค เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกแห่งหนึ่งในเขตลาดกระบังและในเขตกรุงเทพรวมไปถึงทุกคนที่มีโอกาสอยากจะมาปฏิบัติในโอกาสข้างหน้า ช่วงนี้ทางวัดได้มีการเข้มงวดในเรื่องของโควิด สิบเก้า พอสมควร จึงขอเชิญชวนผู้ที่จะเข้ามาสวดมนต์จริงๆนั้น ขอให้มาด้วยใจและก็ศรัทธา อาตมามั่นใจว่าถ้าทุกคนทุกท่านมาแบบมีสติ มาแบบมีความตั้งใจ เพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย อาตมาหวังว่าทุกคนที่เข้ามาในที่แห่งนี้คงจะมีโชคมีลาภกลับไป บางครั้งเราก็อย่ากังวลเกินไปในเรื่องของโควิด สิบเก้า หรือว่าเรื่องของอื่นๆที่จะทำให้เราเดือดร้อน เพราะที่สุดแล้วทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีตาย เหมือนกับพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดเอาไว้ว่า เพื่อนเรามีอยู่สี่อย่าง คือเพื่อนเกิด เพื่อนแก่ เพื่อนเจ็บ และเพื่อนตาย บางคนอาจจะแซงคิว พอเกิดแล้วก็ตาย บางคนอาจจะไม่ต้องแซงคิว มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย เราจะเห็นว่าโรคโควิด สิบเก้า นั้น บางคนได้รับผลกระทบมากมาย บางคนก็มีผลกระทบบ้างนิดหน่อย ทำให้เห็นว่าบุญเก่าที่สร้างมา ทำให้เรานั้นอยู่อย่างมีความสุขในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดให้ทันก็ขอให้ลงมือโดยการทำบุญ เพียงแค่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิวันละนิดไม่ต้องมาก เอาตามกำลังศรัทธา ห้านาที สิบนาที ครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมง อานิสงส์ที่เราได้การนั่งสมาธิได้การสวดมนต์ อาตมามั่นใจว่าด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จะทำให้พวกเรามีสติในการดำรงชีวิต ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อื่นๆก็ดี ที่ทำให้ทุกคนทุกท่านนั้นเดือดเนื้อร้อนใจ อาตมาจึงขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนร่วมสวดมนต์ให้กับตัวเอง ให้กับเพื่อนร่วมชาติ ให้กับประเทศชาติของเรา โดยทุกวันนี้จะเห็นว่าทุกคนอาจจะลืมตัวเองไปว่ามีผลกระทบจนไม่มีสติ อาตมาขอดึงสติของทุกท่านทุกคนเตือนสติอีกครั้งว่าทุกคนมีปัญหา ทุกคนมีเรื่องที่เข้ามากวนใจ แต่สิ่งเดียวที่จะให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้ก็คือสติ เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหามาถึงตัวเราค่อยๆคิดว่าจะแก้อย่างไร ที่สุดแล้วผู้ที่มีสติเท่านั้นจึงจะมีความสุขใช้ชีวิตในโลกใบนี้ สำหรับผู้ที่ยังไม่ติดโควิด ก็ขอให้มีสติในการใช้ชีวิต สำหรับผู้ที่ติดแล้วก็ขอให้กำลังใจว่าเราเกิดมาเราไม่พ้นหนีความตาย แต่ก่อนตายขอให้ทุกคนที่คิดว่าตัวเองต้องตายในเร็วนี้ อยู่ในช่วงที่พวกเราต้องไขว่คว้าอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต จะต้องคิดว่าทำอย่างไรให้บุญกุศลเก่าที่เราสั่งสมเอาไว้มาจนถึงบุญในปัจจุบันนี้ จะทำให้เราไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดี อาตมาขอให้ทุกท่านทุกคนทั้งยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ผู้ที่ประสบเคราะห์ร้ายละสังขารไปแล้วจากโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ติดตามข่าวว่าวันวันหนึ่งก็มีทั้งผู้ที่เสียชีวิตมากมาย แล้วก็ผู้ที่ติดเป็นจำนวนมากขึ้น ก็ขอให้โควิด สิบเก้า นี้หายไปโดยเร็วพลัน อีกประการหนึ่งที่อาตมาจัดสวดมนต์ เจ็ดวัน เจ็ดคืนนั้น ก็เพื่อที่จะช่วยทุกๆคนว่าอานิสงส์ในการสวดนี้อยากจะให้ทุกคนมีโชคมีลาภ จึงขอเชิญชวนว่าถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาสวดมนต์ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ขอเจริญพร